เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ย
นี่ขณะนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ปราสาทเมืองเก่า
อืม
ทีนี้ปราสาทเมืองเก่าเนี่ย เขาเป็นที่รับรู้มาเนี่ยนานแล้วอย่างน้อยที่สุดเนี่ย รัชกาลที่หกเคยเสด็จมาที่นี่ครูเจี๊ยบเนี่ยชื่อพรนิพาฉะกระโทก สอนอยู่โรงเรียนสูงเนิน เป็นคนจัดหามาให้ เนี่ยรอหกเสด็จมานั่งประทับอยู่เนี่ยปราสาทเมืองเก่าหลังนี้แหละเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อ๋อ ครับ
เนี่ยนี่แหละ นี่ปราสาทนี้กรมศิลปากรมา
ตัวนะ
บูรณะแล้วนะครับบูรณะแล้วถ้าหากว่ายังไม่บูรณะเนี่ยเราคงเข้าไม่ถึงแล้วคงมองไม่เห็นแบบนี้นะครับถามว่าถ้าหากว่าสภาพยังดีอยู่ควรจะเป็นแบบไหน ผมเอาภาพสันนิษฐานอันนี้สันนิษฐานแบบไม่ถูกสัดส่วนนะครับ ผมไปเอามาจากอโลคยสารที่อื่นแต่ว่าอโลคยสารของพระเจ้าชัยมาที่เหมือนกัน
แปลนแปลนจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
อ่าเป็น pattern เดียวกัน